ค่ะ กิลับมาอีกแล้วนะคะกับช่องของ น้องเอด้าและพี่ภาวิน
พาวินจะออกเหรอ
พี่ภาวินบอกมาม่าเดี๋ยวมาม่าช่วยเดี๋ยวทับขา พี่ภาวินจะไปโอเกรุชคอน่าปะคะโอเคได้แล้วค่ะเครื่องติดแล้วนะคะเครื่องคุณติดแล้วนะคะ ไป เมื่อกี้ชวนมาเล่นแล้วก็ไม่ยอมเล่นบอกว่า ไม่อยากเล่น อ้าวบ็อกกี้ตกลงมาให้บ็อกกี้ตกลงมาแล้ว อุ้ยลวก ให้บ็อกกี้ตกลงมา บ็อกกี้ตกลงมาแล้ว เอาเร็ว ว้าวอุ้ยพี่วิ่งลงมาชิวเดี๋ยวดูนะหัวฟูเลยโอ้ย <laughs> ไม่เป็นไร ผมฟูเลย
มีคนเอาลูกโป่งมาใส่เพิ่ม
มันเยอะเกินไปเดี๋ยวมาม่าเอาออกก่อน เยอะเกินไปหรอกก็วันนั้นเขาจัดงานคริสต์มาสไงแล้วเขาแกะแล้วเขาก็ทิ้งไว้นี่หมดเลย เขาเอาลูกโป่งมาเป่ามาเป่าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ อ๋อ
แล้วเขาก็ทิ้งไว้
อันนี้อีกอันนี้อีก
เอาออกไหมลูก
ออยไปเปิดประตูผิดอัน ออยไปเปิดฝั่งนู้นจะไปเข้าออฟฟิศเขาเนาะ
เข้าห้องน้ำอ่ะเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงเข้ามานี่
เอาออยงงหลงทิศแล้ว
งงเลย
โอ๊ยตีไม่ได้ตีไม่ได้
ออยงงเลยจ้า
ตีเลยตีเลยตีเลยนี่แน่ ตีเลยตีเลย
เอด้าเลี้ยงลูกนี่ใช้พลังเยอะมากเลยนะ
ตีเลยตีเลย
รู้แล้วทำไมคนที่เลี้ยงลูกถึงผอมเร็ว
เหรอ เหรอ ไม่เคยรู้สึกเลย
เพื่อนหนูผอมเร็วมากอะเลี้ยงลูกเอง
เอ้ยทรงเขาเป็นอย่างนั้น
มา ให้แอมลุก
ไม่มีใครเล่นพูลกับพี่เอกเหรอคะ
ให้แอมลุก
ไม่มีใครเล่นพูลกับพี่เอกเหรอคะ
พี่เอกเขาสนุกเขามาถึงเขาก็จับมันดูล่าแล้วนี่
ไม่ใช่ก็ตอนนั้นออยบอกอยากเล่นพูล
นะ
อันนี้
อ่ะพี่ปวิน
เดี๋ยวจับเอด้าให้
เอาออกเอาออกโอเคเอาออกโอเคมันติดลูกเดี๋ยวมันพันขาโอเค มันพันขา
ไปได้เลยไม่เป็นไรเขาพอนั่งได้อยู่ไม่ได้ล้มมาก
เอ้ยเดี๋ยวจับไม่ทันนะคะ
จับอยู่จับอยู่
เดี๋ยวป้าเป็น
เอาสีแดงมาวิธีการดูง่ายๆนี่
ออกกำลังกายก่อนนะ
อ่ะพาวินออกกำลังกายก่อนนะ
เชิญเล่นเลยอยู่ในซอกนี่แหละลมไม่ไปไหนว่าสีแดง
เอด้า
ป้าเป็นออกกำลังกายแล้ว
นั่งบนไอ้นี่ก็ได้นะโซฟาน่ะเป็นล็อกดี
นี่เขาเล่นตรงนี้ไม่เป็นไรไปอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเผื่อลูกหินมันกระเด็นใส่
เอาบอกบอก บอกบอก
บอกหายบ็อกกี้
บอกบอกอยู่นี่
บ็อกกี้ บ็อกกี้อยู่ไหนโอ้ my gosh อยู่นี่เองค่ะ
บอก
โอ้โหหายไปแย่เลย
จ๋า
หายไปแย่เลย
ลื่นดู
โอ้
เมื่อ
ตรง
เย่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 
วาน นี้เราเล่นน้ำแล้ววันนี้เราก็มาเล่นอันนี้เราก็สลับกันนะคะเพราะว่าเหนื่อย
อ้าว
วันนี้เราไปไหนวันนี้เราไปไหว้พระมาแล้วเราก็ไปเลยศาลจีนมาด้วย วันนี้พี่ภาวินไม่ได้นอนกลางวันเลย เอาให้งอมนะคะ แล้วตอนเย็น กินสปาเกตตี้ครีมซอสนะคะของน้าแอมกินไปเยอะมาก ขึ้นไปกินนมแล้วก็นอนเลย
จ้าจ้าจ้า
6 โมงกว่าแล้วมั้ง
อ่ะ สี่แต้ม เอาอะไรคะ เอาอะไร
หิวนมกิ่วกิ่ว อ่ะขึ้นไปพี่ภาวินขึ้นไป
เอาอะไรเอาอะไร
เดี๋ยวมามาดูน้องก่อนนะ ถ่ายน้องก่อนนะ วันนี้น้องใส่ชุดสวย น้องเอด้าขา น้องเอด้าขา ใส่ชุดสวยอยู่นี่เอง ผู้หญิง ในชุดไทยนะคะ
ว้าวบอกกี้ลงมาแล้ว
เมื่อตอนบ่ายใส่
ไปโอ้ย
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลูกโป่งแตกเล
ไม่เป็น
ย
เก่งเก่งไม่เป็นไรค่ะ เมื่อตอนเย็นเราใส่ชุดอาหมวยนะคะ พอตอนตกเย็นเราก็เปลี่ยนชุดเป็นชุดดินเนอร์นะคะ ชุดนี้
ใช่ลูกโป่งแตกเลย
น้องเอด้าค่ะ น้องเอด้าขี่ตัวอะไรลูก
อ่ะอีกรอบไหมอีกรอบไหม
Elephant
ใช่
น้องเอด้าขี่ช้างเหรอะคะ
ใช่
น้องเอด้าได้ยินเสียงไหมลูกเมื่อกี้ พี่ภาวินทำลูกโป่งแตกเลย ทำลูกโป่งแตกเลยค่ะ
อืม
ไหนดูพี่ภาวิน เมื่อกี้พี่ภาวินทำลูกโป่งแตกอะลูก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องตกใจ นี่ลูกโป่งตั้งแต่วันคริสต์มาสแล้วก็10 วันได้แล้วมั้ง
อ้าวไม่มีกินมากแล้ว
ไม่มีคริสต์มาสแล้วค่ะ เก็บไปแล้วค่ะ ตอนนี้ขึ้นปีใหม่แล้วลูก ขึ้นปีใหม่แล้วค่ะ ไม่มีคริสต์มาสแล้ว ไม่มีกู๊ดยูแล้ว
ว้าว
ไม่มีกูดูแล้ว
ไม่มีกู๊ดยูแล้วค่ะ ภาวินเอาบ็อกกี้วางไว้ลูกไม่ต้องเอาขึ้นไป เดี๋ยวภาวินขึ้นแล้วเดี๋ยวก็ตก
อ้าวอ้าว สรุปเล่นไปแล้วเหรอ
พอได้อยู่ เอาที่เราเข้าใจ เราไม่ต้อง advance มาก
ว้าว
ภาวินเลยภาวินตกมา
ว้า
โอ้โห
ว ดูผมดูผมดูผม
ผมฟูเลยค่ะ เออผมฟูเลยค่ะ
ฝั่งนี้ของอ้วนนะคะอ้วน
สงสัยต้องเจาะลูกโป่งให้แตกให้หมด
อย่าเลยไม่เป็นไรหรอก เหมือนจะว่าจะเป็นใส่ลูกโป่ง จ้าจ้าจ้า
น้องเอด้าทำไมคะ
จุกจุกไม่มีจุกหาย
โดนน้าแอมล็อกเหรอคะหนู อ๋ออยู่นี่ค่ะ น้องเอด้าขามันว่างใช่ไหมคะ ปากมันว่างใช่ไหมคะ โอ้มีขาวอย่างเงี้ยลูก อ้าย
หาสั่น
อารมณ์ดีเลยเหรอคะ
อะไรนะ
อารมณ์ดีเลยเหรอคะ
ใช่ โอเค
โอเคค่ะ ไปแล้ววันนี้มาเล่นแค่นี้อ่ะเดี๋ยวมาดู
ได้ห้า
นะเขาเล่นอะไรกันเนี่ย
โอ้ยได้ห้า
เขาเล่นเกม Shuffle Board นะคะ
ไปไหนต่อพาวินไปไหนต่อ
เขากำลังแข่งกันอยู่ตอนนี้
อย่าลืมอาอาอีอีถ้าพาวิน
ไหนเล่นยังไงเล่นยังไงไหน
อาอาอีอี
ไหนยิงมาซิทำให้ได้แต้ม เราก็จะมีเขตแดนแต้มนะคะ แล้วก็นับแต้มกันสองฝั่งแดงน้ำเงิน ใครชนะอะไรประมาณนี้ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
อ่ะอีกอันนึงครับอีกอันนึง
คนสวย คนสวยได้เลื่อนขั้นเหรอคะ
เก่งมาก
คนสวยได้เลื่อนขั้นมาเล่นบอลเหรอคะลูก
เก่งมากเย้
อ๋อพี่ภวินช่วยนะแอมเก็บลูกบอลเหรอลูก พี่ภวินโยนไปตรงนู้นเลยจะได้ไม่ขวาง
ใช่พี่ภวินโยนไปตรงนู้นแล้วอ่ะภวินเล่นต่อไหม
โอ้โห น้องเอด้าเล่น น้องเอด้าอยากเล่นกับเขาด้วยค่ะ อุ้ยลูกบอลเยอะแยะเลย อมเข้าไป
ตาดา ตาดา
อมเข้าไปลูก
ตาดา
กินหมดเลยเหรอลูก
ตาดา ไหนภวินจะไปทางไหน
ไหนดูโชว์หลังหน่อย โชว์หลังหน่อย
เอ้ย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 
โชว์หลังหน่อย โอ้โห ชุดเซ็กซี
อ่าไหน่จะนั่งนู่นเหรอ
โชว์หลัง โชว์หลัง
อ่ามานะแอมช่วย
ชุดเซ็กซี่โชว์หลังนะคะ
เดี๋ยวนะแอมช่วยจับแป๊บนึง
น้องเอด้าไปแล้ว bye bye
อ่ะนะแอมจับให้แล้วภวินนั่งลงนั่งดินั่งให้ถูกไหม
bye bye ไหมลูก สวัสดีค่ะ ไหนเล่นยังไง เล่นยังไงเล่นเป็นเปล่า
อ่ะจับมามือนึงจับเชือกไว้อีกมือนึงจับเชือกไว้
เล่นไม่เป็นเหรอลูก
มือนี้จับเชือกไว้อ่ะเดี๋ยวนะแอมอุ้ม
เล่นยังไง
เดี๋ยวนะแอมอุ้ม
อ๋อ น้องเอด้าเบ่งอื้อแล้ว โอเค เดี๋ยวเราต้องตลาดจะวายแล้ว เราเตรียมกลับได้แล้ว บ๊ายบาย
โอเค